สวัสดีค่ะ ครัวแอนนาลีนะคะ วันนี้เราจะมาลองทำ Homemade Tartar Sauce ค่ะ ไว้สำหรับทานกับอาหารทะเล ปลาทอด ได้ทั้งนั้นนะคะ ลองดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องเอาแตงดองมาหั่นค่ะ หั่นให้ค่อนข้างละเอียดนะคะ หั่นละเอียดแล้วนะคะ เราก็เอาไปใส่ถ้วยผสมนะคะ แล้วก็ใส่มะนาวเหลืองหนึ่งลูกค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่มายองเนสนะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ พอดีไม่มีหัวหอมนะคะ ก็เลยใช้ผงหัวหอมแทน แล้วก็ใส่โอเบซีซันนิ่งค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ tartar sauce ทำเอง สำหรับ tartar sauce วันนี้ก็ให้ทานกับปลาทอดนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเชฟใหญ่เขาว่ายังไงบ้าง